สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official คือเก่าคือเดิมครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มมีพ่อพี่น้อง FC มาปูสาดแล้วนะครับ มีผู้แรกก็ต้องมีผู้สอง ผู้สาม ผู้สี่ตามมา คุณแม่เพิ่นมาปูสาดแล้ว งานฟรีนะครับ ฟรีนะครับพี่น้องเด้อ คืนนี้ครับ ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ครับ บ้านกระบาก ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ทีมประดับขึ้นโครงนะครับพี่น้อง คุณนะ นำทีมโดยแม่กรกับพ่อหนุ่ยนะครับ ทีมงานประดับห้อง ตอนนี้ ทีมงานแห่ก็แห่ เริ่มแห่แล้วพี่ คุณนะ โอ้ เริ่มปูสาดแล้ว แดดเริ่มตกแล้วครับ แดดโฮมลมตกตามวัฏจักรตามเวลาของมันนะครับ ค่ำค่อยลงมา รถลำโพงก็ตั้งแล้วฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่านมิกก็ตั้งเรียบร้อย คุณน่ะ สไลด์ โอ้ ห้องน้ำสิอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งคันแนมมาจากทางฝั่งแนมเข้าหาเวทีครับ ห้องน้ำสิอยู่ซ้ายมือครับ ห้องน้ำ ลานปูนอย่างดีเลย มันเจ้าภาพนะครับ พ่อ มื้อนี้ฆ้องชัยนี่ไกลบ่
บ่
ไปทางไหน มันอยู่ติดโซนไหน อยู่โซนไหน
ติดสารคามนี่แหละ
โซนทางพี้บ่
แม่น ติดกันทรวิชัยนี่นะ
โอ้
บ่ไกลเด้
ว่ามันอยู่โซนทางพุ้น ทาง
บ่ อันฆ้องชัยครับ มื้ออื่น มื้ออื่น
โอ้ ไปแต่มื้ออื่นก็ใกล้นึง 40 50 โลเลยล่ะ
โอ้
บ่ไกล
บ่ปานใด วันที่ 5 เฮาสรุปคือเข้าบ้าน เห็นเขาว่าหรือบ่
ผม แต่ว่ารถพ่อสิได้ไปศูนย์
ไปเช็คบ่ รถใหม่นะ
ทีมเสียงล้อมันดัง ทีมเวทียาวเลย
ไปก่อนบ่
พ่อเช็คแล้วพ่อก็สิยาวเลย พ่อ
วันที่ 6 เขาอยู่ไส วันที่ 6 เขาอยู่ไส
นางรอง
นางรอง โอ้ ไกลเติบ
ใจผู้สาวอำเภอนางลำ
โอ้ นางรอง <laughs> พอได้งงอยู่
พอได้หนหวย
<laughs> มันพอได้หัวเลย
ของคันว่าใจคันบ่ว่านางรองมันต่อไปบ่ได้เลย
เป็นหยัง
ใจผู้สาวนางรองอิหยังด้วยความหม่นหมองติถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแสนปีคันว่าลงว่านางลำสิว่าไปเด้อ
แม่น เออ
ใจผู้สาวอำเภอนางลำถูกคนใบ
<laughs> เศร้าว้าวไป
เนิ่นนานมาแหลมปีคือกันแล้วเนาะมันจะโค้งเนาะลงสระอำแล้วไหม
<laughs> มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันจังไร
มันลงสระอำแล้วเขาพี่ปอบมันลงสระอองก็ได้เยอะแล้วถูกความมันหมองเนาะแต่ลงสระอำย่อยไปไสแล้วใจผู้สาวอำเภอนางลำ
<laughs> อะ ถูกความชอกช้ำก็ได้สิมา
ไปเกี่ยว
บาย
ไปเกี่ยวเขากำ
<laughs> มันได้เบิดล่ะแต่ว่าพ่อก็สิไปแต่แนวเดียวหลายเห็นว่าก็ได้
แนวเดียวอ่อนๆเลย
พุ่นน่ะมาอีกแล้วพี่น้องนั่นล่ะเนี่ยถ้าเป็นผมผมก็ปูโซนนี่นะมันนั่งมันเบิ่งเห็นชัดเจนดีบ่ต้องเงยคันว่าเบิ่งหนังก็อยู่ประมาณกลางๆนะพุ่นมาแล้วพุ่น
เอาไปที่ล่ะไปพาดที่ล่ะ
ไปพลาดนะพาดพิง
สัมผัสเนี่ย
บ่พลาดดอกให้ปล่อยเพิ่นไปเอ้าว่ามันเทเลทับบี้พญาแบงก็ได้ <laughs> ทรงผม
กันเดี๋ยวนี้นอกคลิปว่าสิพี่โอ้ยบ่เว้าเด้อมันเรื่องของเขา
เออ
เว้าบ่ได้
เดี๋ยวค่อยบอก
พูดบ่ได้
อืม
พูดบ่ได้มันเขาโต้
อิหยังอีกไอ้แบงค์ทรงผมเจ้านี่
ผมอาโนนิพะนะ
อาโนนี่ทรงผมมันอาโนนี่อยู่
บ่อันนี้เสาสัญญาณเน็ต
โอ้
โอ้แต่ว่ามันมาถามเดี๋ยว
<laughs>
ระบบอิหยังวันทูที่
ฮะ
วันทูวันทูที่
ฮะ ส่วนตัว
วันทูที่เดือนปีโฟไฟพะนะ
<laughs> พุ่นน่ะเขาเจ้าอ่านหาเนาะขายน้ำนะเขาเจ้าเฮ็ดเวียกมาแล้วไปหยอง
แม่น
แม่นบ่
แม่นหยองอยู่ทีมจอ
เอาทีมจอ
เป็นหยองขนจอมันเขาอยู่
ส่งคือกันเลย
ส่งคือกันใส่น้ำร้อนใส่กาแฟใส่หยังคือกันส่งคือกัน
โอ้ยอันนั้นมันช่อง
เออก็เว้าลาวเนาะส่งไหม
ช่อง
ส่งไหมเตะแต่ก็ว่าส่งไหมมึงเขาบ่ส่งให้กู
น่ะ
เครียดแฮงเนี่ยบ่ส่งเออว่าสิเว้าไปเตะเฮ้ยบ่ธรรมดามันขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้คนนะครับนี่ไปเตะอยู่เดอะเกตครับ
เอ อ <laughs> อยู่ไส
ห้างเดอะเกตชัยภูมิ
อืม
แม่นว่าแบงค์ห้างเดอะเกตยังบ่ซุมื้อนี่แบงค์เกิดทันบ่วะเออเดอะเกตครับมันจัดโดย
มันเป็นห้างของในตัวเมืองเลยแม่นบ่
มันจัดโดยกกท.เลยนี่กกท.จัดแต่ว่ามาจัดอยู่เดอะเกตครับชัยภูมิ
ครับ การกีฬา
เนี่ยวันนี้พ่อได้หนังสือจากประทับตากับจากอันกกท.จังหวัดร้อยเอ็ดว่า
ครับ
ให้นำทีมเซปักตะกร้อไปร่วมแข่งขันในหนังสืออย่างเดียวเนี่ยบ่ฮู้ว่าผู้ใดส่งมาแต่ว่าก็มีประทับตามีหยังอยู่
ไปแข่ง บ่ได้ เออ เอาเขาคือส่งมาให้พ่อซั่น
เขา
ได้กี่พ่อเดินสายแข่งแม่นบ่พ่อเดินสายแข่ง
สมัย ตะโดนเมียนพ่อเดินสายเขาก็กิตติศัพท์กับพ่อสมควรอยู่แต่ว่าก็บ่ถือว่าบักนั่นดอกแต่ว่า
รู้จักเออ เออแต่ว่าก็เดินก็พอได้ไปนั่นไปนี่
คันละแวกเอานั่นก็คันขึ้นซื้อพ่อนี่
กินหมด กินหมด เขาเจ้าจะบ่เตะนำบ่
เมียนเขาเจ้าว่าเตะนำเพิ่นขี้เดียด
มีแบบไปเตะแล้วตั้งใจไปลงเตะหน้างานแล้วก็เขาเจ้าแบนบ่ บ่ให้ลงจังซี้แหม
บ่มี แต่ว่าเว้าเรื่องมื้อเดอะเกตครับนี่คือเอาได้หนังใบหนังสือส่งโตมาแล้ว
ครับ
ประทับตามาแล้วก็ไปพากันไปเพราะว่ามันพ่อก็มีทีมอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันแยกกันแปรเดือนแล้วเนี่ย
อาอ๋อบ่ได้ซ้อม
มัน สิน่าลงเกี่ยวข้าวพอดี
ก็เลยบ่ได้ซ้อม
แม่นสิลงเกี่ยวข้าวพอดีบักน้องชายมันก็ไปเรียนดนตรีอยู่ชัยอยู่ทางอยู่ชัยภูมิบ่วะ
ครับ
นั่นล่ะอยู่ชัยภูมิกับหมู่มัน ก็เล่นมันเล่นดนตรีอยู่อั่นนำอั่นร้านหมูกระทะนะเล่นโฟกไหม นั่นล่ะพ่อก็เลยโทรหามันว่า
เอิ้น ด่วนเนาะ
เอิ้นด่วน4คนน่ะ
ได้ซ้อมบ่
มาฮอดเช้านั้น
เดินทางเลย
ซ้อมภายในมื้อนั้นพอมันแข่ง6 โมงแลง
โอ้โฮ
แข่ง6 โมงแลงคือมารวมตัวกันตอนนั้นนัดแนะกันมาหากันอยู่นี่อยู่นี่เด้อสูมาฮอดก็ไปซ้อมกัน
แล้วก็เดินทาง ซ้อมน้อยเดียว
ไปซ้อมประมาณ2 ชั่วโมง
แล้วก็เดินทางเลย
พอฮู้ตำแหน่งพอฮู้อันนี้แล้วก็บ่ไกลหม้องซ้อมกับหม้องไปแข่งก็บ่ไกล แต่นี่มัน
อ๋อแสดงว่านัดกันอยู่ชัยภูมิเลยบ่
เนี่ยมัน3 สนามพร้อมกันเด้แข่งพร้อมกันเลยบัดนี้ไปจับฉลากอยู่หน้างานเลย
ครับ
บัดนี้
เจอไผบ่
ทีมพ่อนี่มันเป็นทหารว่าทีมทหารอากาศชุดบี
บู๊ย
ทหารอากาศชุดบีแต่ว่าเป็นชุดเอของทีมชาติไทยดำรงพายแจดำกิติภู
โอ้ รุ่นนั้นในสมัยนั้น
แม่นดำรงพายแจดำกิติภูมินามสุข
เอ
คูณศักดิ์เพิ่มทรัพย์แล้วก็มี
อ
เอา
กิตติภูมิไปแต่เสิร์ฟหลังเท้าคนแรกเออ
เอาจ้อยไหมเอาจ้อยบ่แม่นอันนั้นสืบศักดิ์พันสืบเนี่ย
บ่แม่น
กิติภูมินามสุข
เลาเสิร์ฟคนแรกเดะหลังเท้า
นี่แหละเฒ่าจ้อยนี่แหละ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
กิติภูมินามสุขพ่อจำได้พูนศักดิ์เพิ่มทรัพย์ตัวถ้ำแล้วก็
ตัวทำตอนนั้น
ดำรงไพ่กับดำกับตัวถ้ำนี่แหละเปลี่ยนกัน
ครับ เป็นใด
อีกผู้หนึ่งพ่อจำชื่อบ่ได้
ยับบ่
พ่อได้7 แต้มเนาะ
โอ้โฮ
<laughs> 2 เซตเนี่ยเพราะมันเซตเดียวได้2 เซตพ่อได้7 แต้ม <laughs> เซตหนึ่งได้2วะเซตแรกได้2วะเซตที่สองได้5วะ
ร่วมกัน <laughs> <laughs>
<laughs> กระโดดบล็อกนี่จนว่าโดดปวงนี่จนว่าอ้าวนี่แดงไปหมดเลย
โอ๊ย <laughs>
แดงไปหมดเลยแม่น่ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นเกียรติแรงได้เตะกับ
ประสบการณ์ คือในรอบนั้นมันมีทีมแชมป์เยาวชนแห่งชาติบ้านคุ้มจังหวัดขอนแก่น
อืม
โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี
ครับ
เห็นว่าทีมพ่อมันสิไปสู้หยังเขาได้
<chuckles>
ก็ตกรอบแรก
เจอแต่แบบ
แม่นแนวมวย
<chuckles>
ก็บ่ถึงกับมวยวัดดอกแต่ว่ากับมวยนี่มัน
แล้วบ่ได้ซ้อมนำล่ะ
เก่งบ้านนอกซะไป
แม่นบ่เก่งเก่งแต่แถวนี้แต่ไปเจอของแข็งเขาอีหลีเนาะ
เก่งบ้านนอก มันสู้กันกระจอกในเมืองมาเลย
เขาเจ้าเขาแบบ
ของแท้เขาระบบ
ทีมเดี๋ยวๆทีม B เซต B เขาแต่ว่าเป็นเซต A ทีมชาติ
เมียน
ทั้งหมดทั้งชุดเลยแม่นบ่
แต่ซุ่มทีมเอนั่นมันก็บ่แพ้กันดอก
เออ
ก็ซื้อกับคุ้นๆคือกันสิแม่นรุ่นนี้ขึ้นมานะแต่ว่าพ่อลืมซื้อมันแล้วหลายปีแล้วเนาะสิ20
ครับแต่ว่า ครับ
ปีนี่ที่เว้าอยู่นี่20
เออ
กว่าปีแล้ว โดนคัก ตกรอบแรก
<chuckles>
แต่ว่าก็ภูมิใจว่าได้เตะ
แต่ว่าโอ้เป็นผมผมภูมิใจบักคักเลยเดะ
เกมแรกกัน นัดแรกเนี่ยเจอกับทีมแชมป์เยาวชนแห่งชาติทีมบ้านทุ่มเนาะจังหวัดขอนแก่นแล้วก็
โอ้ เออ
โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีเดี๋ยวยัง้ไม่สู้เขาบ่เนี่ย
โอ ซุมื้อนี้สุพรรณก็
เออ
ยังแข็งซุมื้อนี้
ทีมพ่อเดี๋ยวยังไม่สู้เขาบ่มีหม่องสู้เลย
<chuckles> นี่ก็เป็นประสบการณ์เว้าสู่ฟัง
คือ เออ คือทีมมันนั่นบ่ได้เตะดอกทีมแชมป์ไอ้โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีเพราะว่าพวกพ่อแพ้สองนัดติดมันก็เลยตกรอบเลย
ก็เลยบ่ได้พ้อซ้ำคันซั้นก็ยับคือเก่าผมว่า
แม่น คือนัดที่สามกับพ่อกับบ่สู้แล้วคือยอมแพ้ไปปรึกษากันในทีมมันเตะกับเมียสู้กูลูกสวงแดงมาเลยนะ
<chuckles>
ไปเปิดเบิ่งเสียแม่ได้เอายาน่ะมันนั่นมาทากัน
อือ โอเคเดี๋ยวรอบหลังสิมาเว้ามีหลายแม่นบ่ประสบการณ์เกี่ยวกับตะกร้อคือกัน นี่เรามาเว้า
นี่ มีฮอดประสบการณ์ขนหัวลุกพุ่นล่ะ
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเว้ากันโอเคครับขอบคุณพ่อวัลหลายๆครับเดี๋ยวพ้บกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จนว่าผมหล่น โอ